สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบนะครับ ก็วันนี้เรามีภารกิจ ที่ จะทำนะครับ นั่นคือ การชะโงกทัวร์ครับ ชะโงกทัวร์ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ สถานีรถไฟนะครับ ก็รถไฟจะมาช่วงเวลา เจ็ดโมงเก้านาที ดังนั้นเราจะเดินไปนะครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีครับ ก็ถึงสถานีรถไฟแล้ว ข้างหน้านี่เอง ก็วันนี้เราจะไปทำภารกิจที่เมืองลิสบอนนะครับ เป็นเมืองหลวงของโปรตุเกสนะครับ ซึ่งผมจะไปทำธุระที่นั่นนะครับ น่าเสียดายมาก แบบไประยะเวลาสั้นๆครับ ไปทำธุระแล้วก็รีบกลับมา ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมานะครับ ตอนนี้ทุกคนยังไม่ตื่นครับ ทุกคนยังอยู่ภาวะการหลับไหล <laughs> นี่คือสถานีรถไฟแล้วครับ เรากำลังนั่งรอที่สถานีรถไฟแล้วนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากเมืองที่ผมอยู่ไปที่เมืองลิสบอนก็คือประมาณ สี่ชั่วโมงกับอีก โดยประมาณสี่ สี่ชั่วโมงกับห้าสิบนาที ก็คือเกือบห้าชั่วโมงแล้วกันนะครับ ไปเช้าอยู่ประมาณแค่ชั่วโมงเดียวมั้ง ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ ก็ไปทำธุระครับ เอ่อ พอดีว่าผมจะไปทำธุระเกี่ยวกับการยื่นเรื่องเพื่อที่จะ ย้ายพำนักไปอยู่ที่อังกฤษนะครับผม ก็ เอกสารเยอะมากครับ ในกระเป๋านี้นะ <laughs> ก็คือเราจะ เราจะไป ไปทำธุระที่นั่น แล้วก็คือ จะยื่นเรื่อง permit อยู่ที่นั่นนะครับ ที่จะ ไปอยู่ที่อังกฤษนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ จะผ่านไม่ผ่านนะครับ แต่ก็หวังว่าจะผ่านเนาะ จริงๆเมือง เอ่อประเทศโปรตุเกสก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ แต่ประเด็นคือมันมันยากต่อการสื่อสาร นะครับ แต่ก็มันไม่ได้ มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ถ้าแบบจะไปซื้อของหรือถามทางอะไรเงี้ยอาจจะแบบ คำถามง่ายๆ หรืออะไรเงี้ย แต่ก็มันก็ลำบากอยู่ดี เพราะว่าบางทีเราจะถามมากกว่านั้น แต่ก็คือคำศัพท์แม่งไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆเอ่อ มันมีน้อยคนครับที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับคือมันต้องเรียนรู้ตัวเองอะ่ะ คือ ภาษาเป็นอะไร ภาษาโปรตุเกสถือว่ายากเหมือนกันนะ เวลาแบบ ออกเสียง นู่นนี่นั่นคือมันยากมาก คือผมผมใช้เขาเรียกผม ใช้อ่าผมได้คำศัพท์แค่แบบบางคำเฉยๆแบบ พูดง่ายแบบแบบ basic ชิบหายอะ่ะเออเออผมพูด ได้นิดเดียว นิดเดียวคือแบบ สวัสดีนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามราคาอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออมันมันมันก็ ถือว่ายากไหมก็ไม่ยากแต่ว่า แต่ว่าเราสื่ออยากสื่อสารมากกว่านี้แต่มันไม่ได้ไง คือหัวสมองไม่ไปไง เออ ดังนั้นเนี่ยก็รอเวลานะครับ ตอนนี้รอเวลาประมาณ อ่าอีกไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็จะจะรถไฟจะมาแล้ว ผมซื้อตั๋วผ่านออนไลน์นะครับ ผ่านแอปของที่นี่นะครับ ซึ่งมันก็สะดวกดีนะครับ เพราะช่วงนี้คือ มันต้องเป็นการซื้อตั๋วผ่านออนไลน์ แล้วก็โชว์ให้กับ ที่ตรวจตั๋วนะครับ คนตรวจตั๋ว เพราะว่าช่วงนี้ก็แน่นอนว่า โควิดยังยังระบาดอยู่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะป้องกันในการที่จะ สัมผัส อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืมมาสก์ตอนนี้ ก็มาสก์อยู่ในกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกมา ใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่า คงน่าเบื่อ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิว ข้างทางให้ดูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในการที่ผมนั่งรถไฟ ไป ลิสบอนนะครับ คือราคาก็แพงเหมือนกันนะ แพงเหมือนกัน สามสิบห้า ยูโร ก็ แพง ถ้าคุณ สั่งอจองตั๋วออนไลน์ใช่ไหมเจ็ดวันก่อนเดินทางก็จะได้ราคาพิเศษ ซึ่งมันก็ดีกว่า มันก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับ ดังนั้น นะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยดีกว่านะครับ ว่าการเดินทางจะเป็นไง แล้วก็ที่เมืองลิสบอนจะเป็นไง ผมอาจจะถ่ายไม่ได้เยอะมากนะครับผม โอเค ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนรถไฟนะครับ ที่สถานีเวียนาคาสโตโรนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ ก็ เอ่อ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถกำลังรอนะครับผม ก็รถจะออกอีกประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ผมมาที่สถานีนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะรู้แบบ ใหม่ๆมาก คือแบบ ไม่รู้แบบ ไปถูกเปล่า แต่ว่าขึ้นถูกคันแล้วแหละ ขึ้นถูกคัน ครับ ผมนั่งชั้นสองนะครับ ไม่รู้ชั้นแรกจะเป็นยังไงนะ แต่แบบว่า แต่มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกจริงๆ ทีนี้เราก็จะนั่งรออีกประมาณ อ่า อีกสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมง ไป ตอนนี้รถยังไม่ออก <laughs> โอเค เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระยะเวลาจากสถานีรถไฟมาถึงที่นี่ประมาณ สิบห้า นาที ก็ ก็รถติดบ้างนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกแหละ เรามาแบบทริปชะโงกทัวร์ <laughs> ชะโงกจริงๆอ่ะ คือแบบไม่ไม่สามารถแบบถ่ายได้เต็มๆอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ นั่งรอคิวที่หน้า เอ่อศูนย์บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ไว้เดี๋ยวจะอัปเดตทีครับผม บาย เลวร้ายมากเว้ย เลวร้ายมาก เมื่อกี้ไฟลนก้นอย่างแรง last minute
Okay.
เหนื่อยชิบหายวิ่ง เมื่อกี้วิ่งไปผิดรางด้วย โอ้โห แม่งมี มีแปดราง แปดชานชาลา แล้ววิ่งไปผิดราง ผิดผิดชานชาลา เมื่อกี้บอกให้พี่โชเฟอร์แบบ Uber ใช่ไหมแบบเหยียบให้เต็มมิดเลย ก็เลย ดีนะที่มาถึงแบบทันเวลาพอดี ในที่สุดก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้ว เย้ นี่หนึ่งทุ่มแล้ว หนึ่งทุ่มแล้วจริงๆเป็นเหนื่อย นั่งจนตุดระบมเลยอะ โอเค นี่ก็กลับบ้านได้ เย้ แล้วก็ถอดแมสได้ด้วย พอละ ไว้คุยกันนะนายบ๊ายบาย